โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่กับผมเบียร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มปืนอัปเกรดนะครับ ก็เป็น EP แรกนะครับผมของวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมจะเข้ารหัสผมเลย อย่าดูเพชรผมนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 7,400 เพชรนะครับผมก็จะทำการสุ่มเลยนะครับผมเนี่ยเพชรมีเยอะมากนะครับ ก็ไปสุ่มกันนะครับ ผมก็จะมาสุ่ม อันนี้นะครับ ผมจะเอาปืนลูกซองครับ หรือ UMP นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ หรือจะเกลือจะได้กี่เพชรนะครับ จะไปดูกันเลยนะครับ ไปครับ 10 กล่องแรกครับ บึบบึบบึบใครจะเกลือวะเกลือจัดสองซองครับเกลือจัดของที่สามนะครับเดี๋ยวจะไปแบบรวดเร็วครับไม่ออกตัวไอ้เหี้ยออกแค่โอเคนี่โอ้ออกแล้วครับหนึ่งกระบอกครับจับไปครับไปโอ้โหออกอีกกระบอกที่สองครับก็ออกมาทีละไปผมจะไปซุ่มอัพก่อนแล้วกัน นี่ครับเรามาเข้าไปต่อ สามารถ ไม่พอครับผม นี่ว่าปืนนั้นน่ะ ก็ เอาเพียงเท่านี้ก็ได้ครับ หอหมด หอหมด เมาครับจังหวะนี้ต้องเมา ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นนู่นนี่ดีกว่า เข็ดเรือเข็ดเรือ นี่จะมาสุ่มเรือกัน เอา yes 600ไปครับ ครับผมครับ ดีครับ เปิดไป15ครับ โอเค ดีครับ ได้มาโทเค็น3เองครับไม่คุ้มเลยครับ ไป เปิดให้หมด 100กว่า เปิดอีก100กว่า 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 ไปทำการแลกกันเลยนะครับ
Ready for some.
มีโทเค็น500ไหนวะ ผมแค่ละ ไม่รออะไรล่ะครับ แลกหมด มีอะไรวะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณติดตามนะครับผม ก็ แบบนี้นะครับผม เอาปืนมาโชว์ เดี๋ยวขอใส่คารังนะครับ นี่นะครับ ปืนอัปเกรดผมก็ได้มา 3 กระบอกนะครับ ผมก็เท่านี้นะครับผมไป